สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ที่สนใจเลี้ยงผึ้งนะครับเด้อ ถ้าสนใจอยากเลี้ยงผึ้งครับเฮ็ดกล่องไว้หลายๆสิพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งกล่อง เลี้ยงผึ้ง เฮ็ดกล่องไว้หลายๆฮอดหน้าพฤศจิกาพฤศจิกาธันวาครับถึงว่าปีใหม่พูดแล้วครับฮอดเมษาผึ้งสิเป็นหน้าผึ้งแยกหาง หน้าผึ้งแยกหางเฮาก็เตรียมกล่องไว้รอครับ จะเก้ากล่องสิบกล่อง นี่ครับของผมก็เฮ็ดเสริมไว้ เนี่ยกล่องซุมนี้ก็เฮ็ด ไว้รอพุ่นละรอพฤศจิกาก็สิออกไป สิออกไป ล่อตั้งล่อเดี๋ยวนี้ก็ทาไข่ผึ้งไว้แล้วครับเนี่ย บัดที่ออกไปตั้งก็ที่ทาใหม่ เนี่ยครับกล้องผึ้ง นะครับ หน้าตาข้างใน ก็เป็นแบบนี้ ทาไข่ผึ้งไว้แน่แล้วครับข้างบนก็เลย ข้างๆก็ทาไว้ เพราะว่าฮอดยามที่ไปตั้งเขาก็ทาใหม่ ที่เฮ็ดกล่อง แบบนี้หูน้อยๆนะครับหูแปะๆนะ หูแปะๆแบบนี้ กันกันศัตรูครับศัตรูมารบกวนเขาไปตั้งไว้ในดง ในป่า มันมีหูใหญ่ๆ ผึ้งบ่ทันได้มาเข้า ขี้เกียจมันก็เข้าได้อยู่ครับเข้ามาอยู่ก่อน ก่อนผึ้งเขาก็ไปไล่ออก คันถ้าขี้เกียจบ่มาอยู่ บางเที่ยก็หนูหนูแดงๆนะครับ เฮ็ดหูใหญ่เนี่ยคันถ้าเฮ็ดหูใหญ่หูหลุมๆหลุมหนูน่ะคันบ่เฮ็ดหูแปร ถ้ากูใหญ่ๆ หนูที่สามารถเข้าไปเฮ็ดรังก่อนผึ้ง ผึ้งก็บ่สามารถเข้าไปอยู่ เพราะว่ามีหนูอยู่หั่นแล้ว เนี่ยครับ มันน้อยๆ นะครับบัดนี้ผมจะพาไปเบิ่งศัตรูของผึ้งอีกไหมอันหนึ่ง คือขี้ผึ้งต้มไว้แล้ว ยังบ่ทันได้ เฮ็ดเป็นก้อนครับเก็บไว้เพราะว่ามันใช้ถุงยางเก็บไว้อย่างดี ปรากฏว่ามาเบิ่งมื้อนี้ ศัตรูครับพุ่นน่ะ หนอนผึ้ง มันมาแบบใด มันมา กินก้อนแล้ว เห็นไหมครับหนอนตัวน้อยๆนี่หนอนซุ่มนี่ ต่อไปเขาก็สิใหญ่ขึ้น มันกินได้ฮอดไข่ผึ้ง หรือว่ามันกินแต่น้ำผึ้งมันบ่แม่นมันกินไปเบิดหนอนนี่ก็ได้หนอนอันเดียวกันนั่นละ กับซุ้มที่เจาะหางผึ้ง มันไงเนี่ย เฮ็ดไปจังว่าหลายเสียหายเบิด แต่ว่าก็ที่จัดการ นั่นแหละครับเห็นบ่ ไอ้ลมๆแดมๆอยู่นี่ ที่จัดการมื้อนี้ล่ะ ต้มไหม ไล่ออกก็ที่ต้มไหม มันเกิดขึ้นเองคือไดไม่ในเห็นก็ได้ มีคือเก่า นะครับมันเป็นตัวน้อยๆไต่ไปไต่มาอยู่นี่ สังเกตเบิ่ง พวกผมก็ต้มไว้หลายอยู่ครับยังบ่ทันได้ ไปสกัดเป็นก้อน สกัดเป็นแผ่นไว้แล้วยังบ่ทันได้สกัดเป็นก้อน กินไปเบิด ก็ที่จะจัดการ นี่ครับหน้าตาของ ศัตรูมัน เป็นตัวน้อยๆเป็นหนอน ไอ้ดำๆแหลมๆอยู่นี่ แม่นหนอนตัวเดียวกันบ่ว่ามันตัวเดียวกันนั่นแหละกับซุ้มเจาะหางผึ้ง สิคุยเป็นหยังออกมาเบิดพุ่น เสียหายเบิด เห็นบ่ครับ เจาะคักเจาะแน่ มาลักกินแต่ยามใดบุ นี่ครับมันเป็นแมงกะเบี้ยนี่เห็นบ่ เป็นตัวน้อยๆนี่บ่ได้เห็นแล้วเนี่ยตัวแมงกะเบี้ย เนี่ยเนี่ยเนี่ย นั่นน่ะแมงกะเบี้ยตัวน้อย นี่แหละเนี่ยเป็นตัวมะไข่คือว่า มันไตนะครับเห็นบ่ หนอนซุมนี้มันตัวน้อยๆนะบ่ตัวใหญ่คือซุมมันบ่มันคนละอย่างกันดอกนี่ ซุมนั้นมันตัวใหญ่กว่านี้ไหมอันนี้มันเป็นแมงกะเบี้ยตัวน้อยๆ ต้องคนละแนวกัน ส่วนมันมาเจาะคือเก่า เห็นตัวเป็นแมงกะเบี้ยแล้วตัวบ่ใหญ่ มันสามารถที่บินไปหาไข่ นำรังผึ้งได้นี่ เห็นบ่ครับ ตัวน้อย นี่นี่ตัวน้อยเห็นบ่ ศัตรูทั้งนั้นน่ะเนี่ย เอาละครับถ้าผู้ใดสนใจอยากเฮ็ดกล่องผึ้งนะครับเด้อ ติดต่อมาได้ครับ อยากถามแบบเฮ็ดแบบใด เอาไปตั้งล่อแบบใด หอยามไหนค่อยล่อแล้วก็ ล้นไฟแบบใดเอาขี้ผึ้งมาแต่ไสคันบ่มีขี้ผึ้งก็ โทรมาหาผมได้ครับขี้ผึ้งผมมี ให้จำหน่ายอยู่ แต่ผมก็สิไปหลอมหมู่นี่แหละเนี่ย โทรมาเลยครับศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง ห้า สาม สาม ศูนย์ สอง ศูนย์ต้องการขี้ผึ้งไปล่อไป ท้ากล้องผึ้ง โทรมาหาผมได้ผมมีจำหน่าย บ่แพงหรอกครับ ก้อนหนึ่งมันก็ใช้ได้ตั้งว่าหลายกล่อง สำหรับคลิปนี้ครับฝากพ่อแม่พี่น้อง ขอบคุณหลายๆครับที่ เบิ่งคลิปมาจนว่า ต้นตั้งแต่ต้นจนว่าจบฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตาม เพื่อว่าที่ได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆออกมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่ง สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ